สวัสดีคนเกิดวันพฤหัสบดีที่ได้รับชมคลิปนี้อยู่นะคะ Mu-park กลับมาทำนายดวงชะตาในคลิปนี้เป็นช่วงเวลาครึ่งปักหลัง หรือครึ่งเดือนหลังนะคะของมิถุนายนก็คือประมาณวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ มิถุนายนมาดูกันว่า สามเรื่องนะคะ การงานการเงินความรักแบบภาพรวมๆไม่จำเพาะเจาะจงต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่ง จะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ ขอครูบาอาจารย์เปิดทางนะคะ ให้ทุกคนได้รับทราบ ก่อนอื่นฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่อง Mu-park และคลิปนี้ของเราให้ด้วยนะคะมาดูภาพรวมด้านการงานก่อนเลยนะคะ ในปักนี้เวลานี้นะ คนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ต้องเตือนเรื่องอย่างแรกคือสุขภาพนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ทำงานหนักๆ ไม่ค่อยได้พักผ่อนนะคะ หรือมีโรคประจำตัวพวกประเภท ปวดหัวเครียดไมเกรนหรือบางคนถึงขั้นร้ายแรงก็เป็นโรคซึมเศร้า เป็นโรคไบโพล่า เป็นโรคกดดันอะไรก็ตามนะคะ pressure เยอะๆอาการพวกนั้นมีโอกาสกำเริบได้นะคะ รวมถึงการใช้ชีวิตโดยรวมของคุณด้วยนะคะ ไปไหนมาไหนระวังอุบัติเหตุเพศภัย จะทำอะไรนะคะ กินอยู่ต่างๆนานา ต้องดูแลสุขภาพให้ดีช่วงนี้มีโอกาสเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลแอดมิดนะคะ ตั้งแต่เล็กไปถึงมากได้เลย เพราะฉะนั้น เตือนเรื่องสุขภาพคือเป็นห่วงจริงๆ มีโอกาสเกิดได้สูงทีเดียวนะคะ สอง ความเครียดจากการทำงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่เข้ามาณช่วงเวลานี้ หรือปัญหาที่สะสมเรื้อรังมาเนิ่นนาน มีโอกาสกระตุ้นให้คุณต้องเครียด ต้อง ปวดหัวนะคะ ต้องมีอะไรให้จัดการเยอะแยะๆนะคะ ซึ่งถามว่ามันมันแบบมันเกินความสามารถไหม มันไม่เกินความสามารถคุณหรอกนะคะ เชื่อว่าคนเกิดวันพฤหัสในช่วงนี้สามารถควบคุมได้ แต่แค่มันเหนื่อยใจ นะ มันเหนื่อยใจ มันเหนื่อยกาย เพราะฉะนั้นหาเวลาพักผ่อนเยอะๆเช่นกัน หาเวลาผ่อนคลายเยอะๆเช่นกัน จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงยังก็ตามโชคในการงานนะคะ ในปักนี้คุณก็มีอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ยงผู้ใหญ่ในที่ทำงานเจ้านายที่เขาคอยเมตตาเราอยู่เสมอก็ยังมีอยู่ ใครที่มีเป็นเจ้าของธุรกิจทำงานส่วนตัว ลูกคงลูกค้าที่ดีๆ ที่เขาเมตตาเราสนับสนุนเรามาตลอดเขาก็ยังคอยโอบอุ้มสนับสนุนเราอยู่ดีเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น โชคดีในการงานอย่างหนึ่ง แต่แค่คุณต้องดูแลสุขภาพดีๆนิดนึงนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ แนะนำให้คนเกิดวันพฤหัสในช่วงนี้นะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดี แนะนำให้ไปกราบพ่อกราบแม่นะคะ ไปไหว้พ่อไหว้แม่หรือแบ่งเงินแบ่งทองจากการทำมาหากินของเราจากรายได้ของเราที่เราหามาด้วยความสุจริตไม่ได้ไปโกงใครเบียดเบียนใครเข้ามา เอาไปเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นะคะ คุณจะได้บุญใหญ่ที่จะนำให้หนุน นำให้การงานของคุณหนุนนำให้มันเติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไปในอนาคต อันนี้ปักนี้ต้องรีบทำเลยใครที่ยังมีพ่อมีแม่อยู่ แต่ถ้าใครที่คุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่แล้วนะคะ ผู้ใหญ่ที่เราเคารพที่เขาเลี้ยงเรามาผู้ที่มีบุญคุณนะไปทำซะนะคะ หรือว่าก็ตั้งจิตอธิษฐานก็ได้ ถ้าไม่มีจริงๆ ก็คือตั้งจิตอธิษฐานทำบุญให้คุณพ่อคุณแม่ที่ล่วงลับไปแล้ว ในกรณีที่ใครที่บิดามารดาไม่อยู่แล้วนะคะ แล้วก็อุทิศบุญใหญ่ๆให้ท่านนะคะ ไปไปทำบุญบ้านพักคนชราก็ได้ แล้วก็อุทิศบุญให้ท่านหรือทำบุญเกี่ยวกับ ส่งอาพาธอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะทำบุญเกี่ยวกับการปล่อยชีวิตสัตว์โคกระบืออะไรอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็อุทิศบุญให้แก่ท่าน อย่างนี้จะเป็นสิ่งที่หนุนนำคุณให้เติบโตในการงานในอนาคตได้ดีทีเดียวเลยค่ะ มาดูนะคะ ภาพรวมด้านการเงินกันบ้างสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสในปักนี้นะคะ เออไพ่ชุดเดิมขึ้นมาเหมือนกับ คนวัน จันทร์เลยนะคะ แต่ว่าอันนี้ขึ้นในด้านการเงินนะ ต้องบอกว่าคนที่เกิดวันพฤหัสบดีในช่วงนี้นะ คุณมีโอกาสที่จะนะคะ ถูก คนที่มีปัญหาไม่ว่าจะใครก็ตามรอบๆตัวเนี่ยมาหยิบยืมเงินได้ มีโอกาสที่จะ ถ้าเกิดให้เขายืมอาจจะไม่ได้คืนนะคะ แนะนำว่าถ้ามาให้ยืมเนี่ย แนะนำว่าให้ไปเลย แล้วก็ ให้เท่าที่เราไหว นะคะ อาจจะไม่ให้ให้ให้ยืมไม่ได้ตามจำนวนที่เขาขอ แต่ถือว่าให้นิดให้หน่อยแต่ให้ไปเลย อย่างเงี้ยน่าจะดีกว่า แต่ถ้าหากจะยืมให้ยืมนะคะ เราแนะนำให้ทำสัญญานะคะ แนะนำให้ทำสัญญาการกู้ยืมให้มีหลักมีฐานอย่างชัดเจนนะ เพราะคุณมีโอกาสที่จะให้ยืมแล้วคุณอาจจะไม่ได้คืน คุณอาจจะเสียเงินก้อนนั้นไปเลยก็ได้นะคะ สอง ถ้า เป็นเรื่องของการใช้จ่ายนะ ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะเสียเงินไปกับของจุกจิกของราคาถูกของที่มันล่อตาล่อใจนะคะ แบบนี้ นะ แต่แนะนำนะ ถ้าช่วงนี้เอาเงินที่จะเสียเหล่านั้นเนี่ยนะ คุณเอาไปทำบุญ คุณจะได้โชคกลับมา ถ้าคุณหมั่นเอาเงินบริจาคทำบุญอะไรในช่วงนี้นะคะ เร่งทำบุญในช่วงนี้ หรือแทนที่จะเอาเงินไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยกับของจุกจุกจิกจิกที่เรามันล่อหน้าล่อตาล่อใจอะไรเงี้ย คุณเอาไปทำบุญดีกว่า หรือ อย่างที่บอกถ้าคุณให้ให้เงินเขายืมเนี่ย คุณก็ให้แล้วคุณก็อธิษฐานทำบุญ ถือว่าทำบุญด้วยเมตตา เป็นการให้ทานไปเลย อาจจะให้ไม่ได้ตามที่เขาต้องการ แต่ก็อย่างน้อยเราก็แล้วก็แบบไม่ต้องเสียดายเงินก้อนนั้นที่เราให้ยืมไป ที่เราให้ไปเลย โดยที่เราไม่ได้จะทวงคืนใดๆก็ตามอย่างเงี้ย มันจะเป็นประโยชน์ในภายภาคหน้า มันจะเป็นบุญกุศลที่กลับมาให้โชคให้ลาภกับคุณไปในภายภาคหน้าได้อย่างดีขึ้นนะคะ ส่วนภาพรวมด้านความรักนะคะ มาดูกันคนเกิดวันพฤหัสบดีในปักนี้นะคะ โอ้โห อย่างแรกเลยนะ เอาคนโสดก่อนนะคะ คนโสด ให้โฟกัสกับงาน ไม่ควรที่จะมีใครเข้ามาในชีวิตช่วงนี้ ไม่งั้นคุณจะวุ่นวาย งานคุณจะเสียนะคะ คุณจะ คุณจะเสียในสิ่งที่คุณควรจะได้อะนะ แทนที่งานคุณมันจะดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอกาสทางการงานจะเติบโต คุณจะถูกความรักเป็นตัวตัดรอนให้มันเสียนะคะ สอง ถ้าเกิดว่าคุณจะมีคนที่เข้ามาหานะ ส่วนใหญ่จะเป็นคนหนึ่ง คนมีอายุ ดูภูมิฐาน นะ ดูแบบ ดูเป็นแบบ daddy ทรงอย่างนั้นนะคะ แต่เข้ามาปุ๊บเนี่ยนะ เช็คให้ดีเลย ถ้าคิดจะคุยเนี่ย หนึ่ง เขามีคู่อยู่แล้วไหมนะคะ สอง เขามีภาระผูกพันอะไรหรือเปล่า ส่วนใหญ่พวกนั้นนะ ถ้าไม่เป็นไม่ คือถ้าถ้าสมมุติว่าแบบโสดจริงๆอ่ะ เอาเอาแบบให้ว่า เอาไปให้ว่าถ้าแบบเช็คแล้วไม่มีคู่นะ อ่า ไม่มีคู่ไม่มีครอบครัวอยู่ ก็จะเป็นประเภทไม่ อ่า ลูกติด หรืออะไรทำนองนี้ ประมาณนี้เลยนะคะ หรือ หรือนะ ถ้ารุนแรงกว่านั้นคือมีภาระหนี้สินอะไรที่มันติดตัวมาแล้วเขาไม่บอกเรา แล้วเราไปรู้ทีหลังเนี่ย เราจะซวยเอา เพราะฉะนั้นคนโสดต้องระวังให้ดีในช่วงนี้เนาะ แต่ถ้าคนมีคู่อยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องโฟกัสกับงานมากขึ้นนะคะ หมั่นเติมเต็มความรักให้กันบ้างนะคะ ไม่งั้นความรักช่วงนี้มีโอกาสจืดชืดได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวสำหรับคนที่มีภาระรับผิดชอบด้านการงานเยอะ อย่างที่สองที่ต้องเตือนไว้คือ มีโอกาสที่จะเกิดการนอกอกนอกใจถ้าคุณไม่มีศีลธรรมช่วงนี้คุณวอกแวกคุณไปเจอใครที่เข้ามานะคะ ช่วงนี้อาจจะแบบเห็นคนนั้นก็ spark ทีนึง เห็นคนนี้ก็กรีซทีนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะแบบ มีแบบนอกลู่นอกทางบ้าง ถ้าเกิดว่าถูกแฟนจับได้นะคะ หรือแฟนเราก็ตามนะคะ ไปมีแบบนั้นแล้วเราจับได้ โอกาสที่จะความรักจืดชืดถึงขั้นเลิกราหย่าร้างมีสูงมากเลยในช่วงนี้สำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดี เพราะฉะนั้นระวังไว้ให้ดีนะคะ